สวัสดีค่ะ
ยายรินพาลูกสาวมาโชว์ <laughs> ไป ขึ้นไปหาอาบน้ำแต่งตัว ปิดประตูให้แม่นะ จ้า มื้อนี้สวัสดีค่ะ พี่น้องสู่ผู้สู่คน <laughs> ลูกสาวมาพอดี เป็นไงลูกสาวยายริน มันได้แม่ไปหลายพี่น้อง <laughs> ได้ความงามได้แม่ แต่ว่าความมึนบ่ได้แม่เด้อ <laughs> แม่มึนค่ะ มื้อนี้ยายรินสิมาเฮ็ดอีหยังวะติ ยายรินสิให้พี่น้องเบิ่งว่า มาดามต่างแดนนี่เขาเจ้านึ่งข้าวเหนียวแบบใด ยายรินนึ่งข้าวเหนียวในไมโครเวฟเด้อพี่น้อง ที่จริงน่ะ หวดยายรินก็มี ซึ่งนึ่งข้าวยายรินก็มี แต่ว่าอันน่ะ คันเฮ็ดกินหน่อยๆ ส่ำนี่นั่น ยายรินสินึ่งในไมโครเวฟเอาค่ะ ประมาณ 6-7 นาที แต่ว่าใส่เทื่อละ 2 นาที แล้วก็เอาออกมา แล้วก็เอาเข้าไปใหม่เทื่อละ 2 นาที จนกว่าเขาสินิ่มค่ะ เดี๋ยวยายรินสิมาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อว่าการเอาโตรอดอยู่เมืองนอก ประยุกต์การใช้ชีวิตแบบใด เพื่อให้มันง่าย ให้มันรวดเร็วกับความต้องการของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ค่ะ ยายรินก็สิเอาเข้าในไมโครเวฟแบบนี้เลยค่ะ กดเทื่อแรกก็ 2 นาทีก่อนค่ะ เอาออกมาแล้วก็คน แล้วก็ค่อยเอาเข้าไปใหม่ค่ะพี่น้อง กัดเม็ดข้าว แล้วก็เอาเข้าในไมโครเวฟอีกรอบค่ะ ค่ะ พี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ นึ่งข้าวเหนียวง่ายๆ ในไมโครเวฟ สไตล์ของสาวไกลบ้านเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสิเอาเคล็ดลับนี่ไปใช้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ง่ายๆ สบายๆ ค่ะ ชีวิตเร่งรีบเนาะค่ะเนาะ การหม่าข้าวเหนียวของยายรินก็ง่ายๆ เด้อค่ะ ถ้ามื้อใดลืมหม่าข้าวเหนียวอันค้างคืนไว้นี่ ยายรินเลิกงานมายายรินก็สิมาต้มน้ำร้อน แล้วก็แช่ข้าวเหนียวทั้งน้ำร้อนๆ ล่ะค่ะ ชั่วโมงเดียวก็ได้กินค่ะ ก็เขาก็สิอ่อนนุ่ม คือพ้อลาบขมๆ เด้อเนาะ ก้อย ก้อยอันขมๆ เนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บค่ะ ยายรินก็มีเคล็ดลับดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องเท่านี้ล่ะค่ะ สาวไทยไกลบ้านทั้งหลายผู้ที่ฮู้แล้วก็ผ่านไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ที่บ่ทันฮู้ ผู้ที่มาใหม่ก็สามารถนำเคล็ดลับดีๆ ของแม่ยายรินไปใช้ได้เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มีสาระดีๆ มาฝากค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮงทั่วทุกมุมโลกนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งช่องยายรินก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะเด้อ หวัดดีค่ะ